ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
Many people you see.
อ่าแล้วก็เสื้อที่ชาลีใส่นะคะ อยู่ที่ตะกร้าเก้านะคะ ตอนนี้ราคา โอ้คลาลายหนึ่งตัวหมดแล้วนะคะ จะเหลือเฉพาะคลาลาย สิบสอง ตัวนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อยห้าสิบแปด บาท ได้ไปถึง สิบสอง ตัวนะคะ แบบที่ชาลีใส่นะคะทุกคน
ตัวนี้ผมจะบอกให้ว่าราคาเพียงแค่
สองร้อยหกสิบเก้า แต่ว่าหมดแล้วค่ะ คละหนึ่ง
อ้าว
หนึ่งตัวหมดแล้ว แต่ว่าสามารถซื้อได้อีก มันเป็นจะเป็นแบบหนึ่งตัวกับคละอีก สิบสอง ตัว เป็น เป็นชุดอะ
อ๋อคือมีเป็นเซตสิบสองตัวด้วย
ใช่เซตสิบสองตัวใช่ค่ะ
ใช่ แต่หนึ่งตัวหมดแล้ว
หนึ่งตัวหมดแล้ว
แบบที่ขายเป็นแยกๆตัวหนึ่งตอนนี้หมดแล้วนะครับขอ่ขายเป็นแบบเป็นเซตอะนะก็ว่าอาการมี
ใช
สวัสดีค่ะ
การมียูยูชอบตัวไหน
ตัมบีไฮ
อันนี้ว่าชอบป่ะอ้าวไม่ใช่นี่ของฉัน
กดไม่ทันเลยหมวก
Oh, here, สาม
รีฟิล
อันนี้ก็หมดแล้วดิ
หมดแล้วครับ
เสื้อครบหมดแล้วนะคะทุกคน ทุกตะกร้านะคะหมดแล้วหมดเลยยกเว้นตะกร้ากางเกง
อ่ะเปลี่ยนเป็นชุดเป็นชุด
Limited Edition และก็หมวกนะคะโว้กระเป๋ากระเป๋าใบนี้
If
มีพิเศษให้สำหรับ
Oh.
โอ้โหดู
กระเป๋าใบกระเป๋าใบที่น้องกามินถือนะคะ จะอยู่ที่ตะกร้า
ตะกร้า
ตะกร้าไหนพี่เจหาก่อน จะอยู่ที่ตะกร้าสามนะคะ แต่ว่าต้องซื้อครบสิบตัวนะคะ ถึงจะได้กระเป๋าใบที่น้องกามินถือนะคะ
ผมจะบอกให้นะว่าเสื้อนี้แค่ตัวละสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับแต่ว่าตอนนี้มันหมดก็เลยขายเป็นเซ็ต
เหลือเหลือเหลือลายลายนู้นกางเกงดึงคละลายได้เหลือตัวนู้น
โหหน้าผมอ้วนขึ้นเยอะเลยแต่ไม่เป็นไรเขาบอกว่าผมหล่อผมก็เชื่อเขา เฮ้ยร้องเพลงนี้กัน
ทุกคน couple team let's go let's go let's go couple couple family couple
ไม่คิดและไม่ฝันว่าจะถึงวันนี้
ซื้อเยอะๆนะคะ
วันที่เราสองคนได้มาร่วมรักกัน นี่คงเป็นบัญชาจากสวงสวรรค์ที่ว่ากีบกุหลาบมาให้เธอกับฉัน เอาจริงๆรู้ไหมฉันไม่ได้คิดจะรักเธอ ให้ตายมันคงเป็นตอนที่เดินไปเพลอสบตามนต์สะกดนั้นทำให้ตกหลุมรักและให้ฉันนั้นหลงละเมอมอบให้เธอไปทั้งสี่ห้องหัวใจ อยากรู้นี่เรื่องจริงหรือว่าฉันฝันอยู่ ลองหอมแก้มเธอหน่อยเล็กสักครั้งอู้สุดท้ายนี่มันคือเรื่องจริง เพราะฉันไม่ได้ตื่นมา alone แต่ข้างกายของฉัน with you with you with you yeah yeah อืมไม่รู้เหมือนกันนะว่ารักของเราจะเป็นยังไง แต่ว่าเธอจะไม่ต้องกังวลนะ
ชื่อเพลงอะไรครับ
ฟัง
เพราะฉันจะรักเธอทั้งหมดหัวใจ หมดทุกลมหายใจฉันมอบให้เธอ เธ ไม่ต้องกลัวมันจะลดน้อยลงมันจะมีแต่เพิ่มเติมฉันให้สัญญา นี่ กับคำถามเดิมๆที่เธอถามมา ฉันก็จะตอบมันซ้ำๆเหมือนเดิมนะ ถ้าเธอเป็นนกฉันจะคอยเป็นดอกไม้ หากเธอเป็นฝนฉันจะโอบกอดเธอเอาไว้ วันใดเธอเหงาฉันจะคอยเป็นที่พักใจ อยากได้สิ่งไหนฉันจะหามาเป็นของขวัญให้เธอตื่นตอนเช้าฉันจะเป็นคนหุงอาหารถ้าเธอในนักฉันจะเป็นนั่นคนขับรถให้เธอหากมีใครคนใดทำเธอเสียใจฉันจะร้องตะโกนออกไปว่าอยากทำแฟนของฉันได้ไหมอยากรู้นี่เรื่องจริงหรือว่าฉันฝันอยู่ลองหอมแก้มเธอแล้วหยิกตัวเองสักครั้ง อู้สุดท้ายนี่มันคือเรื่องจริงเพราะฉันไม่ได้ตื่น alone แต่ข้างกายของฉัน with you with you with you yeah
อะไรให้
เออ
with you with you with you เพราะฉันจะรักเธอทั้งหมดหัวใจหมดทุกลมหายใจฉันมอบให้เธอเธอไม่ต้องกลัว
ตั้งใจฟังนะ
ทุกคนเป็นกางเกง free size ใส่ได้ตั้งแต่เอวยี่สิบห้าถึงสี่สิบเก้า
มันจะลดน้อยลง มันจะ
กางเกงมีมอนลุง limited มีขายเฉพาะไลฟ์ นี้เท่านั้นผ้าไหมอิตาลีเกรดพรีเมียม
มันจะมีแต่เพิ่มเติมฉันให้สัญญา
เสื้อสวยสองร้อยสองร้อยเก้าสิบเก้ากางเกงสวยสามร้อยเก้าสิบเก้ากางเกง limited เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้โหกำลังร้องเพลงจีบเลยสงสัยฟังไม่ออก
ลายเสื้อกางเกงทุกตัวออกแบบเองลายเฉพาะผ้าใส่สบายไม่ยุ่นไม่ย้อย
เอา
พี่กิ่งใจดีมอบรางวัลให้นะคะในฐานด้วย
เอา เอาแบงค์พัน
แม่ยกมาเองนะคะวันนี้
เนื่องจากขายดีมากนะคะ
เอาด้วย
ค่ะพี่กิ่งเลยขอมอบรางวัลให้กับน้องๆโดยมี
เข้าได้เหรอพี่
แม่เป็นตัวแทนมอบนะคะ
わさのうどんありがとうございます。いらっしゃいませ。
คนละข้างแล้วกันปีกคนละอัน
นี่ ไฟไฟ
비 리얼 태국 어 타이 타일랜드 money?
คนละปีคนละปี
Oh my god.
ไฟไฟอ่ะไฟไฟ
Angel family ขอบคุณค่ะ Thank you so much, Angel. Oh my god. Very so real money. Here real money, real money.
อ่าอ่าขึ้นมาขึ้นมาเออครั้งครั้งหน้าขอเป็นเงินเป็นปึกเลยได้ป่ะไม่ต้องแกะได้ป่ะอ่าน่ารักน่ารักขอบคุณมาก
ขอบคุณเจ้าของแบรนด์ด้วยนะคะ
ขอบคุณขอบคุณ
พี่กิ่งนะคะ
นะคะ
คือคือต้องบอกให้ว่าอ่ากระตังเนี่ยเป็นพี่กิ่งให้มาแม่ผมไม่มีอะไรให้แบบนี้อยู่แล้วให้ทีละยี่สิบสี่สิบบาทก็น่ารักแล้ว
아이고.
เออเอาออกก่อนเอาออกก่อนเอาออกก่อนก่อน
아,
เออเออเดี๋ยวยุไปนั่งแกะ
아, あれ、Thank you わさのうどんいらっしゃいませ。ありがとうございます。
เดี๋ยวมีโอกาสนะครับมีตรงมีตังค์คนไหนมีตังค์เยอะก็เดี๋ยวให้แม่ไปทำอะไรนะแม่ให้แม่ไปทำความดีบ้างจะได้หน้าตาสวยขึ้น
わさのちゃん。เอ็ม วี พี thank you so much.
เออ
Thank you เอ็ม วี พี ทุกคนเป็นกางเกง free size ใส่ได้ตั้งแต่ L ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ now
ยู เอล เท่าไหร่
กางเกงมีมนรุ่น limited มีขายเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นผ้าไหมอิตาลีเกรดพรีเมียม
Hey, do you know?
I don't know.
อ่า
เสื้อสวยสองร้อยเก้าสิบเก้ากางเกงสวยสามร้อยเก้าสิบเก้ากางเกง limited เก้าร้อยเก้าสิบเก้าลายเสื้อกางเกงทุกตัวออกแบบเองลายเฉพาะผ้าใส่สบายไม่ยืดไม่ย้วย
ที่แม็กใช้ เออเออนั่นแหละแล้วก็อันนี้อันนี้ข้างล่าง มีแค่สองอัน
กดติดตามกันซื้อเยอะๆนะคะทุกคนใจตังด้วยนะคะ Thank you so much. Thank you all เอ็ม วี พี Thank you so much. ขอบคุณทุกคนนะคะ Thank you ขอบคุณค่ะ
อย่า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 
คืออ่าเนี่ยอันนี้มีกระเป๋าตังค์ด้วยแต่บอกก่อนเลยนะครับใครไม่มีตังค์ไม่ต้องซื้อนะครับผมแต่ผมมันจะบอกให้ว่าผมใช้มาห้าปีแล้วนะกระเป๋าตังค์ของพี่กิ่งเขาเนี่ยอยู่เข้าใจ
เป็นรุ่นที่น้องแน็กใช้จริงๆนะคะ
Yes.
คือผม
รุ่นนี้
อ่ะหอมมาก
หอมหอม
Yes, yes. 이거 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 이거.
คืออันเนี้ยมีในตะกร้าด้วย
Wallet, wallet, wallet.
ย้ำย้ำเอาแค่คนมีตังค์ค่อยกดซื้อแต่ผมจะบอกให้ว่าเนื้อกระเป๋าเขาเนี่ยของดีเพราะว่า
와 사노
เป็นหนังที่ของดีอ่ะทำมาแล้วมีกลิ่นหอมด้วยนะครับก็คือว่าถ้าใครถ้าคนอื่นขายเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องว่ามีมนต์เพราะว่าพี่กิ่งเนี่ยเขาขายเขากระเป๋าทุกใบเนี่ยเขาปลุกเสกแต่สำหรับผมอ่ะให้เน้นใช้เพราะว่าเนื้อกระเป๋าตังค์เนี่ยมันของดีแล้วเป็นหนังที่แบบดีแล้วก็ทำการนู่นทำการนี่มาหอมใช้ได้แต่ราคาเท่าไหร่นะ
เป็นหนังแท้นะคะ
หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะคะตอนนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สองเท่าไหร่
อ่าวาซาโนจังありがとうございます。
ราคาเต็มสองพัน
あれ Thank you ขอบคุณค่ะあれ
สอง
Thank you so much. 本当にありがとうございます。Thank you วาซาโน Hi วาซาโน
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะ
พี่พี่เบลวันนี้ตอนนี้วันนี้ก็คือขาย สองพันห้าร้อย หรอ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
สองพันห้าเก้าเก้า
อ่ะก็กดไปในตะกร้าแล้วกันใครพอใจในราคาก็ค่อยกดใครไม่มีแบบไม่ไม่ได้มีเงินซื้อ
มัน มันใช้ได้นานหลายปีนะคะ มันเป็นหนังแท้นะคะ
ใช่ใช่แต่ว่าก็คือแบบเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นอย่างนี้ได้ด้วยแต่วันนี้คือถ้าใครชอบอะกระเป๋าตังค์ตัวนี้ผมบอกว่าของเขาดีจริงเพราะว่าคุณ
หอมมาก
คุณเจอผมที่ไหนคุณทักได้เลยผมใช้กระเป๋าตังค์ของของพี่กิ่งเนี่ยมาสี่ห้าปีแล้วจริงๆนะพี่
TikTok ลดให้ร้อยห้าสิบร้อยบ้านเท่านั้นนะครับ
ร้อยบ้านเท่านั้นลดให้ร้อยห้าสิบบาทอืมเหลือเท่าไหร่พี่
เหลือประมาณสองพันสามใช่ไหมคะ
อ่า
เนี่ยอ่ะมีขอคนยืนยันหน่อยคนที่เคยติดตามผมแล้วอาจจะแบบหลงซื้อในตอนที่ผมไปออกรายการเขาเออก็บอกกันหน่อยว่ามันทนจริงเปล่ามันทนมัน
ไปรายการ
แต่ว่าต้องรอ
หอมมาก
ใช้ได้ดีจริง
สินค้า สิบห้า วันนะคะ
โอ้สวย
ใช้ดีเห็นไหมมีคนใช้ดีจริงคือ
สวยทุกคนจริงๆสวย
คือเกรดเนี่ย เกรดดีจริงๆอะผมบอกให้เลย
อืมสวยมาก
เนี่ยเขาบอกทนครับเสื้อหมดแล้วอ่ะ
เริ่มหมดแล้ว
สวยๆแล้วกระเป๋ากระเป๋าเรามีแบบไหนอีกวันนี้
สวยสวย
นั่นแหละนั่นชั้นล่างชั้นล่าง
อันนี้
ใช่ใช่
แต่อันนี้ สองพันสองร้อย
I like this.
อันนี้ชัวร์นะอัน
Wow.
ใช่ค่ะ
นี้ชัวร์นะไม่ใช่แบบยาวนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ตัวนี้นะ
อ๋อคนสองพันใช่
ตัวนี้นะพี่
มีหลายสี
วันนี้พี่กิ่งเขาจะให้เราทั้งหมดด้วยนะครับเนื่องจากวันนั้นนะครับมีคนเข้าใจผิดดามงดราม่าผมจะบอกให้พี่กิ่งเนี่ยเขาเขามีเยอะแยะมากมายพวกเราเนี่ยให้กันกันตลอดอยู่แล้วคือ
กระเป๋าตังค์ทุกใบพี่กิ่งปลุกเสกมาแล้วนะคะ
เป็นสิ่งที่ดีด้วยการมินได้เอาไปแจกเพื่อนๆนะครับ
Wow. ว้าวสวย
รู้ป่ะผมชอบสีอะไรผมชอบสีชมพูมาก
อือหื
ว้า
คือคือผมอะเห็นเป็นหน้าตาแบบเนี้ยดูเถื่อนอะแต่ผมอะกระป๋องกระเป๋าหรือของต่างๆเนี่ยผมจะใช้เป็นสีแบบมุ้งมิ้งฝากถือหน่อยพี่
อ
มีหลายสีมากผมเปิดให้ฟัง อ่า
สวย You like pink?
เนี่ย yes
Yes, I know.
แยกเป็นไง รู้ใจ
I like I like uh my I like uh, orange color and uh blue color,
อ่า
sky color.
อันนี้เท่าไหร่ครับพี่
Beautiful.
สองพัน
สวยสวยมากทุกคนกดติดตามค่ะซื้อเยอะๆนะคะ
สองร้อยเก้าสิบเก้า
สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า
จ่ายตังค์ด้วยนะคะ
สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า
ซื้อเยอะๆนะคะทุกคนจริงๆหอมมากสวย
แต่ว่าต้องรอสินค้า สิบห้าวันนะคะทุกคน
จะเหลือแค่สองพันครับ
คือต้องรอสินค้าหน่อยเพราะว่าหลายๆอันเนี่ยคือต้องผลิตอย่างดีนะครับ
ทุกคน
พี่เก่งเขาไปปลุกเสกนะคะ
และผมขอย้ำนะครับ ย้ำอันนึงผมผมย้ำโดยที่เจ้าของไม่ได้บอกแล้วกันถ้าสมมติว่าใครเอาไปแล้วมีปัญหาปัญหาเรื่องเรื่องอะไรต่างๆเรื่องทรงเรื่องซิปอะคืนเปลี่ยนเลยแต่ผมจะบอกให้ว่าของเขาเนี่ยเป็นของดีอยู่แล้วของดีอยู่แล้วนะครับผมไฟไหม้
คลิปลื่นมาก
อ่ะก็คือว่าคงไม่มีใครเปิดแบบผมหรอก
ทุกคน wallet using lucky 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 lucky
หอม สวยสวยขอขอให้ดูชัดๆดีกว่าว่าสวยอ่ะอันนี้สีชมพูสวยถือไปแล้วดูดีอันนี้
Alt hi alt.
สีเขียวหนึ่งชัด
หน้าตาผมอาจจะดู โทรมๆอะไรหน่อยนะ
I like I like this color and uh สวย
อ่าอ่า
color color อ่ะ C C สวย C C color.
สีเหลืองสีเหลือง
เย่ สีเหลือง
Yeah, C สวยสีเหลืองสวย
สีฟ้า
สีฟ้า
สีเขียว
สีเขียว
สีแดง
สีแดง wow color very good.
ไม่ให้ขอ เออสีชมพู คือสีดีแล้วก็ที่สำคัญคือ
Audi hi.
หนังดีอ้อดีไฮเออ
<laughs>
เพื่อนๆเอาไปเก็บนู่นเก็บนี่ใช้ดีใช้ดีใช้ดีจริงๆคือให้เพื่อนๆยืนยันกันได้ว่าว่าว่าของเขาดี
Oh.
ตอนนี้
아 찰 리 please 장난꾸러기
ผักมีวิต แปลว่าอะไรวะ
ตอนนี้สนนราคาอยู่ที่
장 난꾸러 기
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะ คะ
Okay, good, good, good.
อ่ะ
어, 러, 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 러.
เฮ้ยอย่าใกล้มากดิหวั่นไหวเว้ย แม่เอาไงกันอ้าเอาไงนี่ดีนะแม่อ้าย อ่า อ้าวใครชอบกระเป๋าก็ซื้อใครชอบตอนนี้อะไรหมดแล้วบ้างบอกผมหน่อย
วาซาโน ありがとうございますวาซาโนจัง
ตอนนี้หมวกหมดแล้ว เสื้อครอปหมดแล้วนะคะ กระเป๋าหมดแล้ว
เสื้อนี้หมดยังเสื้อนี้หมดยัง
เสื้อหมดแล้วค่ะ
หมดแบบชุดก็หมดเหรอ
หมดค่ะ เหลือแต่กางเกงรุ่น Limited Edition นะคะ
เหลือกางเกงเหลือกางเกงขายาวค่ะ เหลือกางเกงขายาวนี่ไงอันนี้
แล้วก็
เนี่ย
ทุกคนสีสวย
แล้วก็กางเกงขายาวนะคะ
เหลือกางเกงสามสามเก้าค่ะ
จริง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 สวย and uh
อันนี้หมดแล้วค่ะเหลือ
น้องแน็กใส่เปลี่ยนกางเกงเลยนั่นแหละนั่นแหละ
เหลือ
เออนั่นแหละเหลือนั่นแหละ
เหลือ
เปลี่ยนก่อน
สามเก้าเก้าสามสามเก้า
ฮะ
สามสามเก้าเอ้ยสามหกเก้านะคะ
สวยสวยจริงๆ uh here here uh this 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 is uh สอง
This is sold out.
สองร้อยเก้าสิบเก้า
โซเอา
สองร้อยเก้าสิบเก้า this เอ่อเก้าร้อย
ใช่
ร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
หมดแล้ว
เอ่อ yes and uh here อ่ะสามร้อยเก้าสิบเก้า
หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วอ่า
Sold out.
โอ้ยโห
สีสวยทุกคน
มาแล้วมาแล้ว
เป๋าเนี้ยห้าร้อยเหรอ
อือฮึ
What do you want? What do you want ทุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
เหลือกระเป๋า
กระเป๋า
หอมมากหอมมากทุกคนจริงๆจริงๆสีสวย
ทุกคนใครอยากได้กระเป๋าผ้ารูปคุณชาลีและคุณกามินนะคะ
สีสวย
สามารถกดซื้อที่ตะกร้าสามได้ถ้าซื้อครบสิบตัวรับกระเป๋าผ้ารูปแน็กและกามินเลย
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ